สวัสดีค่ะทุกคน เราเคยบอกไปแล้วเนอะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าหลังจากหมดวิกฤตโควิด -19 เนี้ยมีที่ไหนบ้างที่น่าจะไปที่แบบ10ที่ที่เราแบบคัดมาก่อนเนาะว่ามันน่าจะสามารถไปเที่ยวได้แล้วคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีที่ไหนบ้างอะที่ไม่น่าไปก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหคัดที่ที่พอไปได้ง่ายกว่าเพราะที่ที่ไม่น่าไปมันก็เยอะมากเลยแต่ว่าเราคัดมาเป็นใช้เป็น5มุมก็แล้วกันเนาะเพราะว่าบางมุมแหละอย่างเช่นยุโรปเนี่ยเราเรียกว่าเป็นที่เดียวเลยเราก็รู้สึกว่ามันทุกหย่อมย่าจริงๆยุโรปดังนั้นเนี่ยถ้าที่แรกเลยที่รู้สึกว่ามันไม่น่าไปเลยตอนนี้เนี่ยถ้าในทัศนะเรานะรู้สึกว่าน่าจะเป็นยุโรปโดยเฉพาะแถบยุโรปตะวันตกเนาะอย่างที่เรารู้กันมีอะไรอิตาลีสเปนฝรั่งเศสอะไรพวกเนี้ยที่แบบว่าดาวๆทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเยอรมันที่คนติดเยอะนะแต่ว่าคนเสียชีวิตน้อย พวกวิทยาการการแพทย์นี่ต้องยกให้เยอรมันไงสวิตเซอร์แลนด์จริงๆเราอยากแชร์มากเลยอะคือเซตกลุ่มยุโรปเนี่ยเป็นเซตที่แบบว่ามันตลกตรงที่เราจำได้ว่าเราไปถ่ายรายการที่สวิตเซอร์แลนด์บินกลับวันที่9มีนาปรากฏว่าวันที่9อ่ะก็นั่งคุยกับเจ้าของโรงแรมเนาะภรรยาเป็นคนไทยเจ้าของโรงแรมเป็นคนสวิสภรรยาเป็นคนไทยเขาบอกวันนั้นอ่ะที่นั่งคุยกันอ่ะสวิสติดเชื้ออยู่ประมาณไม่ถึง100คนณวันเนี้ยณวันที่นั่งคุยกัน 30,000 จ้า 30,000 กว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ2เดือนอะประมาณ2เดือน 30,000 กว่าเคสอะไรเงี้ยคือแบบน่าตกใจเหมือนกันนะคือตอนนั้นเขาก็ไม่คิดว่ามันจะไหลขนาดนี้อะไรเงี้ยดังนั้นยุโรปตอนนี้ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนไปเที่ยวที่อื่นก่อนให้ยุโรปแบบฟื้นจริงๆฟื้นเนาะถึงจะแบบเราไปเราจะได้สบายใจคนไปเที่ยวก็ต้องการความสบายใจเนาะคือถ้าไปเที่ยวไม่สบายใจมันก็ไม่สนุกอะจะแบบถ่ายรูปตรงนั้นแล้วแบบเฮ้ยตรงนี้ไอ้นั่นเดินมาเฮ้ยติดปะวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็อ่ะก็ยุโรปนะคัดออกก่อนโอ้ยุโรปในนี้เรารวมตุรกีด้วยละกันตุรกีเขาอยากไปยุโรปให้เขาเป็นด้วยตุรกีก็เป็นเคสที่ตลกคือวันที่เราบินกลับอ่ะเพื่อนที่ไปด้วยอ่ะเขาต้องบินผ่านตุรกีไงคือเราบิน TG กลับใช่ไหมเขาบินผ่านตุรกีเขาก็กังวลอ่ะเขาก็ search เขาก็ค้นหาข้อมูลก่อนว่าแบบเอ๊ะตุรกีมันน่ากลัวแค่ไหนวันที่9มีนาตุรกี0เคส0เคสคิดดูผ่านมา2เดือนทะยานเลยจ้าเป็นตอนนี้ 160,000 เยอะเนาะเยอะมากดังนั้นเนี่ยคือถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนเลยอีกมุมนึงที่ควรเลี่ยงก็คือแน่นอนค่ะก็ต้องอเมริกาตอนนี้ต่อให้ใครมีวีซ่า10ปีอะไรใดๆก็ตามเนาะจริงๆเราอ่ะปีนี้เราก็มีแผนไปอเมริกาเนาะแบบไปขับเป็น road trip ในอเมริกาอะไรเงี้ย ก็ประมาณ 1.3 ล้านไปแล้วตอนนี้คนเสียชีวิตก็เกือบ 80,000 เอาเป็นว่าให้มันไอ้นี่ก่อนให้มันทุเลาทุเลากว่านี้ก่อนเนาะ คืออเมริกาอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลี่ยงก่อนอเมริกาอ้าวอีกที่หนึ่งค่ะสีสัน colorful มากอินเดีย 50,000 กว่าคนไปแล้วตอนแรกก็ดูทรงว่าจะไม่ลุกลามแล้วตอนแรกตอนจำได้มาตอนที่มีข่าวโควิดใหม่ๆแล้วคนบอกว่าเฮ้ยคนอินเดียกินเครื่องเทศเยอะเนี่ยเห็นไหมประชากรเยอะเหมือนจีนน่ะทำไมจีนติดเอาติดเอาตอนนี้จีนติดใหม่ๆไงอินเดียไม่ติดเลยจ้าฉลุยมากคนก็บอกนี่ไงอินเดียกินเครื่องเทศเยอะกินไปกินมาเป็นไงจ้าตอนนี้เคสแบบว่า double ของจีนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วอินเดียเนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ติดแล้วติดแล้วเพราะเขามีพวกชุมชนแออัดพวกสลัมอะไรอย่างเงี้ยเนาะใหญ่มากๆไงดังนั้นเนี่ยมันก็ง่ายที่จะติดอะไรอย่างงี้อ่ะอีกที่หนึ่งอิหร่านจ้า100,000กว่าแต่ตายก็ยังเยอะอิหร่านนี่เป็นเคสที่ติดตั้งแต่ต้นๆเนาะชาวบ้านเริ่ม drop ละเริ่มเข้าที่ละอิหร่านยังตายวันนึงเยอะอยู่เลยอ่ะ ก็แสดงว่าเรื่องการแพทย์ก็อาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เว้นไว้ก่อนถ้างั้นใครจะไปเที่ยวเว้นไว้ก่อนนี่เลยอิหร่านอินเดียอะไรพวกนี้เว้นไว้ก่อนเลยแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าจัดลำดับดูจาก ranking ที่ประเทศที่ติดเยอะๆเนี่ยบราซิลก็จะเป็นประเทศที่ติดเยอะเหมือนกันเป็นแสนนะน่าจะเป็นแสนนะบราซิลอะไรเงี้ยแล้วติดวันหนึ่งเยอะด้วยก็น่าจะเป็นเลี่ยงอะไรที่เลี่ยงก่อนแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้ค่อยได้ไปอเมริกาใต้อยู่แล้วไงก็เอาเป็นว่าอีกที่หนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือสิงคโปร์มากกว่าคือคนไทยนะถ้าใกล้ๆก็อาจจะไปเที่ยวสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยเว้นก่อนช่วงนี้เว้นก่อนสิงคโปร์วันหนึ่งติดยังเยอะอยู่อ่ะยังไม่อยู่ในสภาวะที่ สามารถยังเอาไม่อยู่ต้องพูดอย่างนี้เอาไม่อยู่เพราะว่าสิงคโปร์เป็นที่ที่แบบพวกแรงงานต่างด้าวอะไรเงี้ยเข้าไปทำงานเยอะก็มีโอกาสติดยังสูงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็น5มุมเนาะที่เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนถ้าเขาหมายถึงอันนี้คือถ้าโควิดจบแล้วนะหมายถึงถ้าสนามบินเปิดสายการบินเริ่มบินแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าฉันหาที่เที่ยวอยู่ไอ้พวกนี้ก็ละไว้ก่อนแลดูโควิดยังน่าจะยังสามารถไปได้อีกอะไรอย่างนี้อันนี้เป็น5มุมกันแล้วกันนะจะพูด5ประเทศไม่ได้เพราะว่ายุโรปนี่เยอะมากๆแล้วยุโรปมันเชงเก้นนะเข้าได้หมดก็ถือเป็นที่เดียวกันละกันค่ะ ก็เดี๋ยวมีอะไรแบบนี้ก็จะหยิบมาฝากกันเช่นคนบอกว่าแต่การถ้าฉันอยากไปยุโรปอยู่ ฉันมีวีซ่าเชงเก้นฉันก็อยากใช้ป้าอะไรอย่างนี้ได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าอยากไปยุโรปมันก็ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้สักทีเดียวแต่จะมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวไว้ติดตามกันค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ